หนึ่งสองสาม Happy birthday
Happy birthday to you.
Happy birthday to you.
Happy Happy birthday Happy birthday to you.
ตัดให้เข้าจังหวะมาค่ะ
Happy birthday to you. Happy birthday to you.
ไม่เห็นร้องเลย
Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you.
ร้องเรียนหมดเลยนะ
อีกรอบหนึ่ง Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you. เอาหอมแก้มแม่ทีนึงอ่ะนิโม่เร็วไม่หอมแก้มแม่เลย
เดี๋ยวเปิดไฟก่อน
เอ เอาไฟดับดับมืดมืดหอมแก้มมองไม่เห็นเลย อ่าขอให้มีความสุขความเจริญนะคะสุขภาพแข็งแรงร่ำรวยร่ำรวย
ค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
อ่ะอ่ะ
ก็รู้อยู่จะถามทำไมของใคร
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณแขกที่มาร่วม
ไม่ใช่ของตัวหน่อยมันไม่มันจะถามหาบอกมันบอกว่า
ฉลองวันเกิดครบรอบสิบแปดวันนี้นะคะ ขอบคุณค่ะ
มีของขวัญให้แม่เขายัง ถ้ายังใครยังไม่มีก็ไปทำการ์ด
นี่แบบว่าไป
มันจะบังคับด้วย